รับบ่ได้วะ
อ๋ออยู่แถวไหนพี่พ่ออินตา
ครับผมอินตานี่แหละครับ
อยู่แถวใดเนาะตอนนี้
ผมอยู่อันนี้นะอยู่ที่ป่าอ้อยไก่กับอันคลองเตยนี่นะรับบ่ได้วะ
อ๋อรับไม่ได้ครับผมมันไกลโพดครับผม
ว่าโอ้ยเบิดบ่ได้ยินเพลงแล้วอันคำเว้าตลกตลกบ่ได้ยินแล้ว
เอาขอบคุณหลายๆดียังโทรหากันได้อยู่
ไอ้ ครับไอ้นี่ยานี่กินเช้าเย็นเนาะเย็น2 เม็ดเช้า2 เม็ด
อ่าครับผมเศร้าสองแรกสองนะครับผมมันจะดีมากดีขึ้นอยู่ไปไหนเนาะตาเนาะ
เออ ฮะ
ตาดีขึ้นอยู่บ่กินเข้าไปแล้วนี่
ไข้มาหน่อยนึงแล้ว
อืม
ดีขึ้นมาหน่อยนึงแล้วก็อันมันกินหลังอาหารเนาะ
หลังอาหารก็ได้ครับผมก่อนอาหารก็ได้ครับผม
โอ้ได้ทั้งสองได้ทั้งสองเลย
อ่า ครับผมถ้าเป็นไม่ได้กินตอนท้องว่างอะแห้งดีครับผมกินตอนท้องเขาว่างอะนะก่อนอาหารก็ได้
ครับ
แบบนี้แห้งดี มันจะดูดซึมได้ดี กินตอนท้องว่างอะนะ
ครับ โอ้ยอดบ่ได้ฟังเพลงว่ามันรับบ่ได้เลยวิทยุ
โอ้มันอยู่ไกลครับมันไปได้มันประมาณ15 กิโลของมือนี่
บ่
อืม
ว่าแล้วมันรับบ่ได้เลยบ่ได้ยินเลย
ครับ
ช่องที่เคยฟังที่ไปควงเว้นกับอยู่ คนให้เขา 3-4 คืนนะ
อืม โอ้พ่อนี่เดิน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 สายตลอดติครับไปตอนตอนนี้บ่ได้อยู่เป็นหลักแหล่งติ
บ่ บ่ได้อยู่เป็นรักแรงเลยแบบว่า มันตกงานมาเป็นเดือนกว่าแล้วนะมันเรื่องโรคโควิดนี่ล่ะ
อืม
อันมองใดที่มันขาดคน